ดวงชะตาชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรประจำเดือน มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับทิศทางเดือนนี้จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นก็คือดาวพระเสาร์ซึ่งโคจรเข้าไปเป็นเสาสองแก่เรือนชะตา ฉะนั้นอยู่ในเรือนของกดุมภะเขาเรียกว่าเป็นสูญญพาหะนำหน้าลัคนาแต่ไปอยู่ในเรือนของคู่มิตร ฉะนั้นแปลว่าอะไร การที่เราจะหาเงินนะมีช่องทางที่ทำให้เราจะได้เงิน แต่ดาวเสาร์นะเป็นดาวตัวแทนของความหนักความเหน็ดความเหนื่อยความยาก ยากในเรื่องของการเงินกว่าจะได้เงินนั้นอาจจะต้องเหนื่อยนะ เพราะเป็นเสาสองไง เสาสองก็คือจะต้องเหนื่อยนะ ทีนี้ในดวงชะตาบอกว่าเมื่อไปหาเงินแล้ว ตัวเราก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทาง นะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดน มีเกณฑ์ที่จะได้อบรมสัมมนาได้พบปะกับเพื่อนสังคมมากมาย หรือจะมีโปรเจกต์งานโครงการที่จะได้ทำนะ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ เพราะดาวการเงินไปอยู่ในเรือนของสัจจะและไปอยู่ในเรือนของปุตตะโปรเจกต์ ฉะนั้นโปรเจกต์ที่ทำอ่ะ ช่วงนี้แปลว่าหนึ่งยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่า ในเรื่องของโปรเจกต์อ่ะดาวศุกร์เนี่ยคือ ดาวเจริญโปรเจกต์ไปร่วมกับดาวพระเสาร์ศุกร์กับเสาร์เป็นเซตศัตรู ฉะนั้นแปลว่ามีเกณฑ์การลงทุนการใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับบุตรบริวาร หรืออาจจะมีเรื่องให้ที่ต้องใช้จ่ายนะ มีเกณฑ์การที่จะต้องใช้เงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ซ่อมบ้านหรือว่าการซ่อมรถด้วย เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวพระอังคารซึ่งโคจรมาจากเรือนพันธุ จึงมีเกณฑ์การที่จะใช้เงินใช้ทองที่เกี่ยวเรื่องของการซ่อมบ้าน การซ่อมรถ ฉะนั้นจึงเป็นภาระความผูกพันนะที่อาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทีนี้ดวงชะตาบอกก่อนนะคะว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของมือที่สาม เพราะว่ามีดาวซึ่งโคจรส่งผลนะ ที่จะต้องไปเจอเรื่องความยุ่งยากความวุ่นวายในเรื่องราวของความรัก ฉะนั้นการจะได้เงินเนี่ย เอออาจจะมีเรื่องหรือมีปัญหาเข้ามาระหว่างความรักในช่วงของเดือนนี้นะ มันจะมีปัญหา และในช่วงของประมาณช่วง ยี่สิบห้า มกราคมไปแล้วเนี่ย ที่คุณอาจจะต้อง มีเกณฑ์การซ่อมบ้านการซ่อมรถอย่างแท้จริง เพราะดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรวิปริตคือมนพักข้ามราศี ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ทีนี้เมื่อโคจรมนไปอยู่ในเรือนที่เป็นอริด้วย หมายถึงจะต้องเหนื่อยยาก ระหว่างการขับรถนะอย่าผิดกฎจราจร ซุ่มซ่าม มีเหตุแห่งการที่จะต้องไปซ่อมบ้าน ซ่อมรถ รู้สึกว่าเหนื่อย มีภาระญาติพี่น้องสร้างปัญหา ระวังพ่อแม่จะเจ็บป่วยเป็นไข้หรือว่าไม่สบายนะ ในจังหวะของช่วงนี้ ส่วนทิศทางการงานเนี่ยนะ จะมีช่องทางการงานที่เข้ามาในเรื่องของลักษณะการขาย การเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้า การประชาสัมพันธ์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ มกราคม เพราะว่าดาวพุธจะโคจรเสิร์ชเดินหน้า ซึ่งแสดงถึง เอ่อการค้าขายในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะในเรื่องของการมาเปิดการขายตัวแทนนะจะมีช่องทางที่โดดเด่นนะ เพราะว่าหนึ่งดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระฤหัสบดีจะตรีโกณถึงกัน ฉะนั้นแสดงถึงจะมีช่องทางที่จะทำให้เราได้ มิตรเข้ามาเกื้อกูลในเรื่องของโปรเจกต์งานโครงการการค้าขาย ทำให้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีในช่วงนี้นะ หลังวันที่ สิบสี่ มกราคมไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังจะมีเกณฑ์เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนจะอยู่ไม่ติดที่ เพราะจะมีเกณฑ์การได้เดินทางนะ เพราะว่าดาวการเงินไปอยู่ในสัจจะแปลว่าจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะสำหรับดวงชะตา เอ่อของคนเกิด ราศีมังกรว่าจะมีเรื่องราวอย่างไรในดวงชะตา ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะมีโชคด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งดาวซึ่งส่งผลแรงเอื้อมถึงกันถ้ามีเลขฝันเลขอะไรให้นำเลขไปซื้อนะ จะมีเกณฑ์ได้เลขแบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะโอเคนะสำหรับทิศทางของชาวราศีมังกรก็ให้เป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิต ฉะนั้นระวังเรื่องของเอกสารในช่วงของวันที่ สองถึงสิบเก้า มกราคม เอกสารนิติกรรมสัญญาระวังการโดนถูกหลอก ใครมาชักชวนเอ่อชวนทำอะไรอย่าไปคลิกลิงก์คลิกอะไรแค่นั้นเองนะ จะได้ระวังตัวกันไว้นะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับในเดือนมกราคมนี้นะคะ